สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel แม่หมาดูหมอนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายนกันนะคะสำหรับคนที่เกิดแต่ละราศีนะคะ อันนี้ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ ดวงเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีสิงห์นะคะ จะเป็นยังไงบ้าง มาดูกันในเรื่องของการงานนะคะ การงานเนี่ยมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี ด้านดีเนี่ยก็คือว่าสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยมันจะได้รับความยุติธรรมความแฟร์ขึ้นมา เช่น จากเดิมเนี่ยเจ้านายอาจจะไม่เคยเห็นคุณค่าในงานที่เราทำเลยวันนี้เขาจะมองเห็นมากขึ้นเนาะ แล้วก็คุณก็จะได้แบบได้รับการยอมรับจากคนที่ทำงานด้วยกัน ได้รับการยอมรับจากลูกค้าว่าโอเคการทำงานของคุณ มันแบบประสบความสำเร็จออกมาได้ด้วยดีอะไรเงี้ยค่ะ แต่ในทางที่ไม่ดีก็คือ แม้งานคุณจะดีแค่ไหนอะแต่ว่าโอกาสที่เงินเดือนจะขึ้นหรือว่าการได้เลื่อนตำแหน่งอาจจะยังค่อนข้างยาก บางทีอาจจะได้มาแค่ตำแหน่งด้วยซ้ำแต่ว่ายังไม่ได้เงินอะไรเงี้ยค่ะ มันต้องดูว่าคุณอะอยากได้อะไร ซึ่งแบบสิ่งที่คุณอยากได้อะต้องอยากใส่ความคาดหวังลงไป เพราะว่ามันจะได้แค่ครึ่งเดียวอะไรเงี้ย มันเลยอาจจะเป็นส่วนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์เลยทำไมแบบงานเราออกมาดีแต่ว่าเราไม่เห็นได้รับ การปฏิบัติที่มันแบบดีขึ้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ มันอาจจะเอาไปแค่คำชมอะไรเงี้ยเราบอกเฮ้ยเราไม่ได้อยากได้คำชมเราอยากได้เงินน่ะแกนึกออกปะแต่แบบมันได้แค่คำชมไงแกนึกออกไหมแต่ว่าเราว่ามันก็เป็นทิศทางที่ดีนะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนแบบทุกคนเริ่มมองเห็นแล้วว่าโอเคเราทำงานด้วยได้เราทำงานแล้วดีงานเราดีอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าในอนาคตอะมันมีโอกาสที่เราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการเพียงแต่ว่าในตอนนี้อาจจะต้องรอไปก่อนนะคะ อ่ะในเรื่องของคนทำธุรกิจ คนทำธุรกิจอ่ะมันจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากให้งานทุกอย่างจบ จบตอนนี้เลยอยากให้จบแบบ เคลียร์จะได้ไปทำอย่างอื่นแบบงานที่คาราคาซังไม่ว่าจะจบสวยหรือไม่สวยอยากให้จบ นะคะแต่ว่าถามว่ามันจะจบไหมมันจบแน่ๆ แต่ว่ามันเป็นการจบแบบ จบแล้วอาจจะต้องเริ่มใหม่เช่นปวดหัวกับลูกค้าเจ้านี้มากมา8เดือนแล้วเมื่อไหร่จบสักทีพอจบปุ๊บคิดว่าเขาจะไปจากเราแล้วใช่ปะไม่ไปกลับมาใหม่งงไหมแบบทำงานเหมือนเกียรติการแต่สุดท้ายก็กลับมาใช้งานเราอยู่ดีอะไรเงี้ยถามว่ามันมีข้อดีไหมมันมีข้อดีเพราะว่าแปลว่าเขาก็เชื่อถือเราไงแต่ว่าบางทีเขาก็ไม่ค่อยเชื่อฟังเราเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้เราอยู่กับปัญหาที่มันค่อนข้างปวดหัวแต่ว่าถ้าทำแล้วมันได้เงินก็แนะนำว่าให้ทำไปนะคะ อ่ะแล้วมีอะไรอีกสำหรับคนทำธุรกิจ เรามองว่าคนที่ทำธุรกิจมีเกณฑ์ที่อยู่ดีคุณแบบจบแล้วคุณก็จะเทงานขอไปพักร้อนก่อนพักหนึ่งเดี๋ยวกลับมาใหม่ เดี๋ยวแบบเดี๋ยวขอกลับมาสู้ใหม่แต่ตอนนี้ขอไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งมายุ่งนะคะขอพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการไปพักผ่อนครั้งนี้มันจะทำให้คุณได้ connection ใหม่มาด้วยนะแล้วก็จะได้ไอเดียใหม่ๆมาเพื่อพัฒนาต่อยอดธุรกิจของคุณด้วยเพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปนะคะสำหรับชาวฟรีแลนซ์ ชาวฟรีแลนซ์เป็นช่วงที่งานค่อนข้างมั่นคงแบบว่าลูกค้าเข้ามาคนนี้ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเขาจ้างเราแบบฟรีแลนซ์แต่เขาก็จะมาจ้างเป็นแบบระยะยาวขึ้นเช่นจากเดิมจ้างเป็น by project ตอนนี้ก็อาจจะจ้างเป็น1ปีอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้เรามีงานฟรีแลนซ์ที่มีเงินเข้ามาประจำสม่ำเสมอค่อนข้างไปในทางโอเคแต่ถามว่ามันเข้ามาเยอะจนแบบ เรารู้สึกอู้ฟู่ขนาดนั้นไหมมันก็ยังไม่มันจะเป็นงานที่ค่อนข้างไปเรื่อยๆมากกว่าแล้วก็ลูกค้าค่อนข้างโอเคนะแบบคนที่จ้างงานเราเขาค่อนข้างที่จะ แฟร์ใจๆกับเราอะไรเงี้ยมันทำให้ทำงานด้วยกันแล้วมันค่อนข้างสบายใจนะคะอ่ะมาดูในเรื่องของการเงิน การเงินน่ะเราว่าคุณจะเสียเงินไปกับการ ปรนเปรอตัวเองเช่นการไปสปาการไปนวดการไปแบบใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าบางทีอาจจะเสียเงินไปกับอุปกรณ์การทำงานเช่นแบบโต๊ะทำงานใหม่เก้าอี้ทำงานใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการแบบใช้เงินเพื่อแบบ เพื่อตัวเองล้วนๆเลยเพื่อแบบให้รางวัลตัวเองล้วนๆเลยเพราะว่าเหนื่อยมานานมากแล้วอะไรเงี้ยซึ่งถามว่ากระทบกับการเงินโดยรวมไหมไม่นะเพราะฉะนั้นคุณถ้าคุณเหนื่อยจริงๆแล้วแบบมีอะไรที่คิดว่ามันทำให้แบบเราแฮปปี้ขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ได้นะคะสามารถใช้เงินได้แต่ว่าถ้าถามว่าเหมาะกับการลงทุนอะไรไหมอะไรเงี้ยตอนนี้มองว่ายังไม่เหมาะกับการลงทุนอะไรนะคะเพราะว่ามันยังไม่เห็นแววของการที่จะได้กำไรเพิ่มขึ้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันในเรื่องของความรักอ๋อลืมสุขภาพ ในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของสุขภาพนะคะจะต้องระวังปัญหาเรื่องสายตาแล้วก็ต้องระวังอุบัติเหตุจากของมีคมนิดนึงเนาะเพราะว่าหรือว่าของหล่นใส่ เท้าหล่นใส่นู่นหล่นใส่นี่บางคนแบบโทรศัพท์หล่นใส่หน้าบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องระวังนะคะแล้วก็ ถ้าจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนไกลๆแนะนำว่าอย่าเดินทางตอนกลางคืนให้เดินทางตอนกลางวันจะดีกว่าเพราะว่ามีเกณฑ์อุบัติเหตุเล็กน้อยเหมือนกันนะคะเพราะว่าทางที่ดีก็คือหลีกเลี่ยงเลยจะดีกว่า แล้วก็โรคร้ายแรงยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของความรักความรักคนโสดเป็นยังไงในเดือนนี้นะคะ คนโสดอ่ะคุณจะมีคนเข้ามาให้เลือก2คน ตอนนี้เท่าที่เห็นมี2คนนะคนแรกไม่แน่ใจว่าบางคนอ่ะเคยไปขอพรขอความรักเอาไว้หรือเปล่าแต่ว่าเหมือนจะเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมานะคะเข้ามา2คนนะคะคนแรกมีอายุมากกว่าอีกคนหนึ่งอายุพอๆกันเจอกันจากการทำงานนะคะส่วนอีกคน ไม่แน่ใจว่าเจอจากไหนอะค่ะแต่ว่าคิดว่ามาทางออนไลน์นะคะบางคนเขาอาจจะแบบส่องเรามาใน IG นานแล้วแล้วถึงจะทักมาอะไรแบบเนี้ย เรามองว่าคนที่เข้ามา2คนเนี้ยยังไม่แนะนำให้เลือกใครเลยให้เก็บไว้ก่อน2คนคุยไปก่อน2คนสวยๆเลยสวยๆเลย2คนนี้นะคะคุยไปก่อนเลยสวยๆเลยเอานานๆดูนานๆว่าใครจะ work เดี๋ยวดูดีว่าสุดท้ายแล้วว่าคุณจะเลือกใครหรือเปล่า เราว่าสุดท้ายคุณจะเลือกคนนึงแหละ แต่ว่า มันยังไม่ใช่เร็วๆนี้ มันจะเป็นการคุยการศึกษากันสองคนนี้ไปพร้อมๆกันในช่วงเวลาหนึ่ง เช่นสมมุติ6เดือน แล้วดูว่า6เดือนเนี้ยคุณจะมองว่าใครที่แบบเหมาะกับคุณหรือใครที่จะอยู่รอคุณถึง6เดือนเอางี้ดีกว่า เพราะว่ามันจะมีคนนึงที่แบบ เร่งรัดมากอะรีบมากแล้วคุณบอกว่าไม่คุณยังไม่อยากรีบในตอนนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาเลือกที่จะล่าถอยไปก่อนหรือบางคนคุณคุยไปแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเขามีนิสัยที่เอียงวะเขามีความแปลกๆในตัวอะไรเงี้ยมันเลยทำให้คุณเลือกที่จะตัดเขาออกแล้วสุดท้ายมันจะเหลือ1คนนะคะที่คุณจะได้คบนะคะคนคนนั้น เราว่ามีเกณฑ์เป็นคนที่เจอจากการทำงานที่คุณจะเลือกคบ อ่ะมาดูคนที่สถานะไม่ชัดเจน คนไม่ชัดเจนเรามองว่าเดือนนี้คุณเลือกที่จะเปิดโอกาสให้คนอื่นแล้วอะเหมือนแบบอ่ะคนนี้ก็ไม่ได้ทิ้งนะคนนี้ไม่ได้เทก็ยังคุยอยู่แต่ว่าขอเปิดช้อยขอไปคุยกับคนอื่นบ้างเผื่อคนอื่นเขาจะให้ความชัดเจนมากกว่าคนนี้อะไรเงี้ยก็คุยได้ไม่ได้ติดไม่ได้เกลียดไม่ได้แตกหักอะไรกันเพียงแต่ว่าขอไปศึกษาคนอื่นเพิ่มด้วยเหมือนกันซึ่งก็จะมีคนนั้นเข้ามานะคุณมีโอกาสได้ไปเดท ได้ไปเดทกับคนที่เข้ามาหาคุณนะคนนี้มองว่ามาจากเจอกันทางออนไลน์แล้วก็คนคนนี้นิสัยของเขาอ่ะจะค่อนข้างแตกต่างจากคุณเลยโดยสิ้นเชิงอะไรเงี้ยบางทีมันเป็นความแตกต่างแต่พอคุยกันแล้วมันดันถูกคอมันก็เลยทำให้คุณเลือกที่จะแบบเปิดใจให้กับคนอื่นๆบ้างนะคะ มาดูกันที่คนมีคู่ คนมีคู่แซบอยู่นะ เรามองว่าเป็นเดือนที่เริ่มมาใส่ใจกันมากขึ้นอ่ะมันเหมือนได้มีเวลามาใส่ใจในเรื่องความรักมากขึ้นแล้วว่าแซบเป็นเดือนที่แซบเพราะว่าแบบ อยู่ๆก็กลับมาคลั่งรักกันมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยบางคนก็รู้สึกแบบเฮ้ยอยากมีลูกแล้วอะไรเงี้ยถ้าใครอยากมีลูกนะคะชาวราศีสิงห์เดือนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้ทำลูกนะคะเพราะว่าลูกจะมานะคะแต่ถ้าใครยังไม่อยากมีอาจจะต้องคุมนิดนึงน้องจะมาตอนคุณเดินทางด้วยกันเช่นไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ก็ถ้าใครอยากมีก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วแล้วก็เป็นช่วงที่แบบถ้าใครยังไม่อยากมีลูกอะไรเงี้ยก็จะเป็นช่วงที่แบบ happy อ่ะเป็นช่วงคลั่งรักเป็นช่วงแบบเหมือนเพิ่งคบกันอ่ะเป็นช่วงที่กลับมาแล้วแบบเอ้ยความรักมันดีขึ้นความรักมัน happy ขึ้นความรักมันมีความสุขมากขึ้นมีความหวานให้กันมากขึ้นเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีสิงห์เดือนนี้ค่อนข้างถือว่าความรักเป็นไปในทางที่ดีมากเลยนะคะ ไพ่แนะนำว่า ถ้ามีใครวิจารณ์คุณในทางที่ไม่ดีอ่ะบางทีอาจจะเก็บความเห็นเขามาเพื่อปรับปรุงตัวเองได้นะเพราะบางอย่างบางความเห็นบางคนเขาเตือนเราด้วยความหวังดีจริงๆอันนั้นอ่ะมันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นถ้าเราเก็บมาปรับปรุงตัวเองเนาะแล้วก็เนี่ยมันเหมือนทุกอย่างในชีวิตคุณอาจจะประสบความสำเร็จและผ่านไปได้ด้วยดีเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องอดทนรอ ใส่ความพยายามกับมันแล้วก็อดทนรอนะคะมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วปุบปับแต่ว่าพอเราพยายามกับมันไปสักพักแล้วปลายทางมันมีความสำเร็จเกิดขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นก็ขอให้สู้ๆแล้วก็อดทนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อน้อมรับคำทำนายด้วยนะคะ